สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว เส้นทาง ไปที่วัดป่าอรัญญาวิเวกนะครับ ที่ หลวงปู่แสงจำ พรรษาอยู่ ที่นั่นนะครับ เราจะพา ทุกท่าน ไป ดูเส้นทางนะครับ จากหอนาฬิกา สี่แยกไฟแดง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็เดินทาง ไปทางอุบลด้วยถนนหมายเลข 212 นะครับถนนชยางกูลนะครับ ก็เดินทางตาม แผนที่ไปเลยนะครับจนถึงบ้านไก่คำ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปที่วัดป่าอรัญญาวิเวกนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายมานะครับมาตามทาง ก็จะมา ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลาการประเรียนนะครับ อันนี้เป็นเจดีย์แล้วก็กุฏิหลวงปู่ก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับ มาถึง ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นป้ายนะครับซ้ายมือบ้านไก่คำนะครับ ก็เริ่มชะลอนะครับแล้วก็จะมี ปั๊มปตท.บ้านไก่คำนะครับ ก็ ให้ทุกท่าน เริ่มชะลอรถนะครับ ก็จะเข้าหมู่บ้านนะครับบ้านไก่คำ ตรงนี้นะครับ ก็จุดสังเกตนะครับ เราก็จะเจอ วัด บูรพาก่อนนะครับ ตรงซ้ายมือใกล้ๆจะเห็นรูปปั้นไก่นะครับ ทางซ้ายมือ ก็จะเห็นป้ายนะครับ วัดป่าอรัญญาวิเวกนะครับ ถ้าเห็นตึก นะครับก็ให้สังเกตได้เลยนะครับชะลอแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ ไปตามทางจนถึง หน้าวัดเลยนะครับ เส้นทางก็จะ แคบหน่อยนะครับ ก็ ให้ทุกท่านขับช้าๆด้วยนะครับเพราะว่า อยู่ในชุมชนนะครับ มาถึงตรงนี้เข้าหมู่บ้านก็ ให้ชะลอความเร็วด้วยนะครับเพราะว่า ถนนแคบแล้วก็เป็น ที่ในชุมชนนะครับ ผู้คนพลุกพล่านนะครับ ก็ขับช้าๆนะครับ ผู้คนก็จะเดินเข้าไปนะครับจอดรถไว้ด้านนอก อำนวยการ ร่วมรักษาความปลอดภัยวัดป่าอรัญญาวิเวกนะครับก่อน เข้า นะครับ ประชาชนทยอย มาเรื่อยๆนะครับมาลงทะเบียน ทางเดิน เข้าไปที่ กุฏิที่ หลวงปู่แสง จำวัดอยู่นะครับ เดินเข้าไปประมาณ500 เมตร ตรงไปทางเจดีย์ทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ทางไปศาลานะครับ ตามป้ายนะครับตรงไป กุฏิ ไปกราบนมัสการหลวงปู่นะครับ ทางไปเจดีย์ทางไป ศาลาการประเรียนนะครับ ก็ควรปฏิบัติศรัทธาญาติโยม ไปตรงแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับที่มีเต็นท์ บรรยากาศมีท่านกำนันรักษา ความปลอดภัยนะครับ แยกสุดท้ายก่อนเข้าไปกุฏิหลวงปู่นะครับ ไปตามทางนะครับ กุฏิหลวงปู่ก็จะอยู่ เป็นสีครีมอยู่ริมน้ำนะครับ คนที่เข้ากราบก็จะได้ รูปหลวงปู่เป็นที่ระลึกนะครับ บรรยากาศหน้า กุฏิหลวงปู่นะครับ บรรยากาศกุฏิ หลวงปู่นะครับ อยู่ข้างเจดีย์สระน้ำ นี้เทศบาลตำบลไก่คำกำลังนำ สุขาเคลื่อนที่นะครับมาติดตั้งไว้ที่ทางประตูเข้าเพื่อญาติโยมจะได้ ใช้บริการนะครับ ขุดปรับที่ ลง สุขาเคลื่อนที่นะครับ ทีมงานติดตั้งสุขาเคลื่อนที่นะครับ อันนี้คือ ท่อนะครับที่เอามาทำน้ำทิ้งนะครับ มาถึงแล้วนะครับ
ช่วงเช้านะเฉพาะช่วงเช้า
ช่วงเช้าที่ไปจังหัน หรือถวายภัตตาหารเช้าแด่หลวงปู่แสงนะครับ ก็สามารถนำรถเข้าไป ในวัด ได้นะครับ ไปจังหัน